เดี๋ยวเรามาดูเบาะนั่งสุขภาพนะครับ ตัวนี้ก็คือมันจะ เลือกได้นะครับ ว่า เราจะเอาเขาเรียกอะไร ให้มันสูงต่ำเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ซ้ายขวาแล้วก็หลังนะครับ ถ้าสมมุติว่า เราจะเลือก หลังใช่ไหมครับ เราก็ เรากดมันก็จะพองขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือมันพองสุดละ นะครับ ส่วนตัวนี้ซ้ายขวาตรงนี้กับตรงนี้ ถ้าสมมุติว่า เดี๋ยวจะกดตรงนี้ให้เห็นนะเดี๋ยว ถ้าอย่างนี้เดี๋ยว พ่อค้าจะลองกดให้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยววางก่อน นี่นะครับ จะให้ดูอันนี้คือ มันแบนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือแบนแล้วนะครับ ถ้าสมมติเราจะให้มันขึ้นนะครับ เราจะปรับขนาดเราขึ้นเราก็กดนะครับ กดค้างไว้นะครับ มันก็จะพองขึ้นเห็นไหมครับ ตัวนี้มันก็จะพองขึ้นละ นะครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไม่ต้องใช้อะไรครับ มันก็จะพองขึ้นให้เราเองนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มันก็จะพองขึ้นละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็สภาพใหม่แต่มันมีรอยเปื้อนที่พ่อค้าจับนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยรอยมือเนี่ยครับที่พ่อค้าจับมันจะมีรอยเปื้อนนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พื้นด้านล่างก็เป็นอย่างนี้ ยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อดังนะครับ ตัวนี้ ก็ทำยี่ห้อพวกของสุขภาพเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ